ยกระดับมวยภูธรสู่เวทีมาตรฐานสู่ระดับโลก โกสปอร์ตให้โอกาสและพร้อมจะสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
ครับผมอ่ะ กิตติศักดิ์แล้วครับ เบิ้ลด้วยแข้งซ้ายใช้โคแข้งที่สองแข้งที่สามนี่หลุดไม่ถึงนะครับ ซ้ายของพิทักษ์ชัย ครับ ซ้ายอีกแล้วซ้ายเนี่ยมาถึงก่อนแล้วครับต้องเพิ่มความเร็วแล้วครับสำหรับกิตติศักดิ์ เบิ้ลไปสองแข้ง คืนมาแข้งหนึ่ง ขวามาซ้ายคืนเกี่ยวไม่ลงแม้ตัวเองกับพลาดอีกต่างหากโอ้โห อย่างนี้ก็ว่าเสียหายแล้วครับ กิตติศักดิ์ เตะขวามาโดนทั้งหมัดทั้งเข่า ดันเข้าเชือกบอลออกนอกเชือกกรรมการแยกออกมา ความเร็วนี่ ดูเหมือนว่า พิทักษ์ชัยจะเหลื่อมล้ำนิดๆแต่อาวุธแรงๆนี่กิตติศักดิ์ เตะหนักเตะแน่นแล้วครับ มายกสี่นี่ก็มาแลกแข้งกันแล้วครับ ตามอาวุธที่ตนเองถนัดของทั้งคู่นะครับ พิทักษ์ชัยเตะซ้าย ในขณะที่ กิตติศักดิ์ก็โต้ขวามาแล้วครับ ประสานกันคนละแข้ง ใครแรงใครแน่นใครหนักดูกันแล้วครับดู สายตาเรากับสายตากรรมการจะเหมือนกันไหม วันนั้นกับวันนี้จะเหมือนเดิมหรือเปล่า พิทักษ์ชัยเตะซ้ายกิตติศักดิ์เตะขวาได้ พิทักษ์ชัยซ้ายคืน เอาละ เกมการชกยังใกล้เคียงยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับ ขวาคืน ซ้ายมาขวาก็คืนแล้วกวักมานี่ เตะขวาเตะซ้าย นี่ก็คงจะยากแต่ว่าอาวุธที่ออกมาเนี่ยมันโอ้ยกวาดเม็ดนี้ขวาบ้าง ต่างคนต่างได้ต่างคนต่างโดนครับช็อตเมื่อกี้คนละเม็ด หลุด ตีค่อมด้านหลังครับติดเชือกกรรมการแยกออกมา ต้องเดินเร็วคิดเร็วทำเร็วครับมาโอ้ยเดินไปโดนแข้งซ้าย จิ้มหมัดขวาลำตัวต่อยตะไอ้ ซ้ายอ้าว ได้ชุดนี้ไปมั่นใจ หมดยกสุดท้าย 48 49 ทั้ง3เสียงก็เป็นนั้นว่าน้ำเงินครับ พักสักครู่เดี๋ยวดูคู่ต่อไปครับ